สวัสดีนะครับผมทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่องของธีรวัชรไซโนทักนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับผม แล้วก็คลิปนี้ก็จะพูดยาวอาจจะยาวหน่อยนะครับผมทุกคนโอเคนะ พอดีมีคน พอดีผมพูดในคลิปที่แล้วเนี่ยไม่รู้ว่าคลิปไหนนะก็หลายคลิปแล้วแหละนะครับผมแต่ก็จำได้อยู่นะครับผม ผมเคยพูดเอาไว้ว่าเดี๋ยวผมจะพูดในเรื่องของความแตกต่างระหว่างรถบริษัทกับรถ อย่างพวกเราเนี่ยนะครับผมอย่างพวกเรามีรถ1 2 3 4 5คันเนี่ยนะครับผม ความแตกต่างมันต่างกันตรงไหนนะครับแล้วบริษัทเนี่ยเขาอยู่ได้ยังไง ทั้งๆที่เขาจ้างคนขับ2คนเนี่ย บางบริษัทจ้างถึง 60,000 70,000 เดือนละ 6-7 หมื่น นะครับผมแล้วเขาอยู่ได้ยังไงนะครับผม ความแตกต่างมันเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับผมคลิปนี้นะฮะ หลังจากที่มีคนมาทักท้วงผมเนาะว่า ธีรวัชรเมื่อไหร่จะเล่าไอ้เรื่องที่ว่าความแตกต่างระหว่างรถบริษัทกับรถเถ้าแก่น้อยสักทีนะผมพอดีรอฟังอยู่เนาะ อันนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วก็ ประกอบกับ ผมได้รับรู้แล้วก็ได้ฟังประสบการณ์จริงนะครับผมจากคนที่เคยทำบริษัทขนส่งมาซึ่งเขาก็มีรถเป็นร้อยคันนะครับผม ผมได้มีโอกาสได้ไปคุยซึ่งไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัทจริงๆแต่เป็นผู้บริหารนะครับผมเพราะว่า คนที่เป็นเจ้าของบริษัทเขานี่คือเป็นลุงเขาแล้วก็เขาก็มี เขาเป็นหลานนะครับผมก็ได้มีโอกาสได้ไปคุยกับเขานะครับผม ในช่วงที่ผมทำงานอยู่ในบริษัทของเขานะ ก็แกก็เป็นคนที่ ยังไงคือ ด้วยส่วนตัวของผมเนี่ยเวลาที่ผมคิดหรือทำอะไรเนี่ย ผมจะเป็นคนที่แบบพูดในสิ่งที่ตัวเองต้องการเลยนะครับผมแล้วมันก็จะเจอคนที่ประเภทที่แบบว่าเฮ้ย เจอคนที่บางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยมันเพ้อฝันมันอะไรมันคิดใหญ่โตสมองมันอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่แบบว่า อะไรอ่ะคือเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่ ยังไงผมก็ไม่เข้าใจไม่คือเรียกไม่ถูกไม่ใช่ไม่เข้าใจคือผมเรียกไม่ถูกจริง เป็นคนที่เขายังไงไอ้พวกหัวสูงอะไรเงี้ยมันก็จะประมาณนั้นนะครับผมก็จะประมาณนั้น ผมว่าทุกคนก็ต้องมีความใฝ่ฝันมีความอยากเป็นทุกคนแหละผมว่านะไอ้เรื่องการที่แบบว่ามีคนมาบอกว่าเราเป็นคนหัวสูงเป็นคนที่คิด อะไรที่มันเกินตัวอะไรประมาณนี้ผมว่าคนเราบางทีมันก็ต้องคิดอะไรที่มันใหญ่มาก นะผมไม่ใช่ว่าเราเอ้ย เรารับโชคชะตาอยู่แค่นี้เนี่ยแล้วเราก็จะอยู่กันอย่างนี้แค่นี้อะไรเงี้ยผมว่า มันไม่ใช่ผมอะนะครับผมสำหรับผมแล้วผมชอบอะไรที่มันท้าทายนะครับผมยิ่งยากผมก็ยิ่งชอบนะครับผมยิ่งทำอะไรที่มันมีปัญหาเยอะๆอย่างเงี้ยผมก็ยิ่งชอบเวลาที่เราเข้าไปแก้ปัญหาเนี่ยเวลาที่เราทำได้เรารู้สึกว่าเราสำเร็จนะครับผมบางทีความสำเร็จมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้ จำเป็นที่ต้องเป็นสิ่งที่มันใหญ่มากบางทีเราอาจจะแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆแล้วก็แค่นี้มันก็เรียกว่าความสำเร็จ พอเราทำสิ่งที่มันสำเร็จมากๆเนี่ยมันจะสะสมในตัวเรา มันจะเกิดสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าความมั่นใจนะครับผมความมั่นใจเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยกล้าพูดกล้าคิดกล้าทำนะครับผมซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยย้อนไปเมื่อ10 ปีที่แล้วผมเป็นคนที่โง่มากนะครับผมแต่ทุกวันนี้ก็ยังโง่อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคนโอเคนะครับผมเดี๋ยวจะยาวกันซะก่อนนะก็ความแตกต่างนะครับผม รถบริษัท นะครับผมกับรถ เถ้าแก่น้อยนะครับแตกต่างกันยังไงรถบริษัทเขาจะมี ค่า maintenance เลยอันดับแรก ผมให้ค่าคนขับนะครับผม แล้วก็มีค่า maintenance นะครับผมค่า maintenance ก็หมายถึงว่าค่าซ่อมบำรุง เขามีแค่2อย่างนี้เองนะครับผมเขามีแค่2อย่างนี้เอง นะครับผม ส่วนค่างวดเนี่ยถามว่าเขามีไหมเขาไม่มีมีแต่เขาก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเงินที่เขาได้มาแล้วเอามาซื้อรถเนี่ย มันเป็นเงินที่ ดอกเบี้ยเนี่ยมัน คือมันไม่ใช่ว่าถูกแต่มันเป็นดอกเบี้ยที่ดีนะผมมันเป็นดอกเบี้ยที่ดีแล้ววันหนึ่งถ้าเกิดเขาอยากเลิกกิจการเขาก็สามารถที่จะทำ ทีเดียว โละออกไปได้หมดเลยนะผมก็คือเลิกแบบไม่เป็นหนี้สินเลยไม่มีการไม่เป็นหนี้สินแน่นอนนะผม มันต่างจากเรานะต่างจากเราพอเรา ทำธุรกิจไปได้ประมาณ เราทำกิจการเราซื้อรถมาวิ่งไปได้2 ปี แต่เรายังผ่อนไฟแนนซ์ไปไม่ถึงครึ่งเลยนะผมเราอยากจะเลิกก็เลิกไม่ได้เหมือนที่ คำที่บอกว่าอยากจะกลืนก็กลืนไม่เข้าอยากจะคายก็คายไม่ออกเนี่ยเราก็จะเป็นในลักษณะแบบนั้นแต่บริษัทไม่ใช่นะบริษัทถ้าเขาคิดอยากจะเลิก ถ้าเขาไม่คิดถึงลูกน้องหรือไม่คิดถึงคนขับนะเขาก็จะเลิกเลยเลิกขายรถเขาก็จะทยอยขายรถออกไปทีละคันทีละคัน2คันทีละคัน2คัน บางทีการลดขนาดของบริษัทของเขาลงเนี่ย ก็ยังดีกว่าให้บริษัทของเขาล้มละลายหรือไม่ก็เลิกกิจการแบบที่ขาดทุนยับเยินนะครับผม ซึ่งเขาก็ต้องไม่ปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับผมก็จะประมาณนั้นนะครับผม เอาพอตัวก่อนแล้วพอมันมีงานก็ค่อยบูมกลับมาใหม่รถเนี่ยเขาจะซื้อกลับมาวันไหนก็ได้ ตอนที่มันไม่มีงานหรืองานน้อยอยากจะขายออกเขาก็ขายออกได้นะครับผมเพราะว่าเล่มทะเบียนมันอยู่เขาไอ้เงินที่เขาได้มาไปซื้อรถเนี่ยเขาซื้อด้วยเงินสด นะครับผมแล้วเงินสดที่เขาได้มามันไม่ใช่ว่าเงินจากเงินเก็บ ของเขาเหมือนพวกเรานะครับผมมันก็เป็นเงินกู้นี่แหละแต่เป็นเงินกู้แบบที่เขาเรียกกันว่าสินเชื่อธุรกิจนะครับผม โอเคเราเข้าประเด็นเราไปไกลมากเนี่ย นะผมความแตกต่างก็คือบริษัทเขากู้เงินมาในรูปแบบของธุรกิจ สมมุติว่าเขามาซื้อรถ10คันนะครับผมเขามาซื้อรถ10คัน รถราคา3ล้านเป็นรถใหม่ป้ายแดงราคา3ล้าน กู้มา30ล้านซื้อรถได้10คัน ซื้อรถได้10คันไอ้รถ10คันนี่หาเงินได้เดือนละ200,000นะครับผมเขาผ่อนกับธนาคารเดือนละ200,000แค่เท่ากับว่ารถ1คันเขาหาค่างวดได้แล้ว หาค่าผ่อนงวดกับทางธนาคารได้แล้วเดือนละ 200,000แล้วรถอีก9คันก็วิ่งไปดิวิ่ง เอากำไรเลยนะครับผมวิ่งเอากำไรเลยเป็นเท่าไหร่รถ9คัน9คันเป็นเงินเท่าไหร่ก็ลองไปคิดคำนวณกันดูนะครับผมก็จะประมาณนั้นนะฮะนี่เป็นสาเหตุที่ ทำไมบริษัทเขาถึงมีเงินจ่ายพนักงานขับรถเดือนละ 60,000 70,000 นะครับผมต่อคันนะครับผมต่อคัน นะครับผมแต่ตีกลับมาที่พวกเรานะครับผมพวกเราเนี่ย ถ้าเป็นรถใหม่ เดี๋ยวผมขอพูดกับรถบริษัทอีกนิดนึงคือรถบริษัทเนี่ยถ้าเป็นรถใหม่เนี่ย การซ่อมบำรุงเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเลย2ปีแรกเนี่ยถ่ายแค่น้ำมันเครื่องอย่างเดียว นะครับผมแล้วก็ขับเลยนะครับผมถ่ายถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุนะถ้าเกิดอุบัติเหตุเขาก็มีประกันดินะครับผมเขามีประกันเขาไม่ต้องเสี่ยงอะไรเลยนะครับผม ถ้าประกัน ถ้าเกิดอุบัติเหตุมาก็เป็นหน้าที่ของประกันนะครับผมเขาซื้อประกันไว้แล้ว ก็ รายการจ่ายต่อปี รายการจ่ายต่อเดือนของเขาก็จะมีแค่นี้นะครับผมก็จะมีค่าคนขับแล้วก็มีค่าสึกหรอก็คือ ค่าซ่อมบำรุงค่า maintenance นี่แหละนะครับผม2อย่าง ส่วนค่ารายปีเขาก็มีประกันมีครบมีอะไรเหมือนกันกับของเรานะครับผม แล้วก็ทีนี้กลับมาที่รถเรานะครับผมรถเราเรามีรถ1คันนะครับผมเรามีรถ1คันโอ้บอกว่าโตยากมากเลยนะครับผมการที่เราจะมี1 2 3 4เนี่ยโอ้โห ไปเจอดอกเบี้ยยับนะครับผมไปเจอดอกเบี้ยยับเลยนะ อันนี้คือเรื่องจริงแล้วก็ เป็นอะไรที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยจริงๆนะครับผม นะ ก็คนที่เคยซื้อรถ ไม่ว่าจะเป็นมือ2หรือมือ1ก็จะเจอชะตากรรมเหมือนกันหมดนะครับผมโอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะ ก็คือรถของเราเนี่ยเวลาเราซื้อมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีอันดับแรกเลยคือค่างวดนะครับผมค่างวดถ้ามีคนถ้าบางคนก็จะจ้างคนขับก็จะมีค่าคนขับไปอีก นะครับผมค่าคนขับไปอีก แล้วก็จะมีค่าซ่อมบำรุงอีกนะครับผมค่าซ่อมบำรุงอีกนะทุกคน ก็จะมีแค่3อย่างนี้นะครับผมก็โหหนักเอาเรื่องนะครับผมหนักเอาเรื่อง กำไรเนี่ยบางทีมันไปกับค่าคนขับ บางทีมันไปกับค่างวดนะครับผมก็นั่นแหละ บางคนหลายบอกว่าเราส่งรถไปเราก็ได้รถใช่ครับเราได้รถนะครับผมแต่ถามว่าการเติบโตทางธุรกิจเนี่ยการที่เราจะเพิ่มรถ1 2 3 4เนี่ย เราเพิ่ม 2 คันคันที่ 2 มาเราไปกู้กับธนาคารเราไปกู้กับ ไฟแนนซ์เราไปจัดไฟแนนซ์อีกเราก็โดนดอกเบี้ยมาอีกคันแรกเราโดนละ10 บาท คันที่ 2 เราไปโดนมาอีก5 บาทคันที่ 3 เราไปโดนมาอีก5 บาทคันที่ 4 เราไปโดนมาอีก5 บาท โอ้นะครับผม เยอะนะฮะ20 กว่าบาทแล้วนะครับผมต่อปีนะครับผม20 กว่าบาทต่อปีแล้ว เราผ่อนรถ5 คันทั้งหมดเนี่ยเราตกเท่าไหร่ สมมติว่าราคารถประมาณ2 ล้านเราไปซื้อมือสองมาแล้วกัน รถราคา2 ล้าน เราผ่อนหมดเนี่ยตกเท่าไหร่2 ล้าน5 คัน 10 คัน 5 คัน นะ5 คันก็5 คันคันละ2 ล้านก็10 ล้าน นะครับผม10 ล้านบาท10 ล้านบาท ดอกเบี้ยเนี่ยมันจะบาทออกบาทเลยสำหรับรถพวกเราเนี่ยนะครับมันจะบาทออกบาทเลยก็คือราคารถ2 ล้านเนี่ยดอกเบี้ยก็จะประมาณ ล้านหนึ่งประมาณล้านหนึ่ง2 ล้านประมาณนั้นนะครับผมก็ตีซะถ้ารถ5 คันก็15 ล้านดอกเบี้ยรวมดอกเบี้ยรวมเงินต้นก็ประมาณ15 ล้าน ใช่ไหม นะครับก็ลองไปคิดกันดูนะครับผม เดี๋ยวผมกด ก็ลองคิดดูเอาแล้วกันนะครับผม เราโดนค่างวดต่อเดือน สมมุติว่าเราผ่อนรถเดือนละ30,000นะครับผมทุกคนเราผ่อนรถเดือนละ30,000 5 คัน2 ล้านเนี่ย 30,000เนี่ยผ่อนไม่ได้หรอกนะครับผมต้องมี 35,000 35,000 คูณ 5 คัน เราผ่อนเดือนละ 170,000นะครับผม 175,000 นะเราผ่อนเดือนละ 175,000 นะครับผม ทีนี้เรามาดูรถ10 คันของเขารถ10 คันของเขาเนี่ยเขาผ่อนเดือนละ 200,000 นะครับผมอันนี้คือผมคิดคำนวณมาแล้วนะลองไปคิดกันดูนะดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนะทุกคนดอกเบี้ยต่อเดือนเนี่ยมันจะตกอยู่ที่ถ้าเขาได้ดอกเบี้ยเดือนละ15 บาทนะ ดอกเบี้ยปีละ15 บาทก็12 เดือน เอา15คูณ12เอา15หาร15เอ้ยไม่ ผมว่าเดี๋ยว เอา 15% หาร12นะครับผมมันก็จะได้1 จุด ผมว่าตกคณิตนะครับผม ต้องใช้เครื่องคิดเลขอย่างเดียว15หาร12ก็จะตกอยู่ที่1 บาทกับ25 สตางค์นะครับผม ก็เอา1 บาทกับ25 สตางค์ไปคูณกับ30 ล้านนะครับผม30 ล้าน ก็จะได้ ดอกเบี้ยนะครับผมก็จะได้ดอกเบี้ย แล้วก็เอาดอกเบี้ย นะครับมันก็จะได้ประมาณ 300,000 กว่าเนาะแล้วก็เอาดอกเบี้ยเนี่ยไปบวกกับเงินต้น แล้วก็เอาไปหารกับ15 ปี 15 ปีก็คือเอาไปหารกับค่างวด180งวดนะครับผมมันก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 180,000 นะครับผม 180,000 นี่คือเงิน30 ล้านบาทที่เขาจะต้องผ่อนกับธนาคาร ต่อเดือนนะครับผม ก็จะประมาณนั้นซึ่งเรารถ5คัน เราผ่อนเดือนละ 170,000 แหละ ครับผมเราผ่อนเดือนละ 170,000 แหละแต่ว่าเขารถ10คันเขาผ่อนเดือนละ ตีกลมๆเลยเดือนละ 200,000 นะครับผมแถมยังเป็นดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกอีกต่างหากนะครับผม โอ้โหรถคันเดียวเขานี่ก็หาเงินได้ค่างวดแล้วครับแล้วอีก9คันก็หาเป็นกำไรไปสินะครับผมจะไปยากอะไรนะ ก็ประมาณนู้นนะฮะ ก็ลองคิดดูว่านั่นแหละสาเหตุที่รถบริษัทที่เขาจ้างเราเนี่ย เขาจ้างเราเดือนละแสนเขาก็จ้างได้นะครับผมไม่ต้อง เดือนละแสนเนี่ยเขาก็จ้างได้นะครับผมไม่ต้องไปคิดว่า บริษัทจะไม่มีเงินจ้างพวกเรานะครับผมบริษัทเขามีเงินจ้างพวกเราอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าแค่รถ1คันเนี่ยเขาก็สามารถที่จะหาเงิน ไปส่งกับแบงค์ได้แล้วนะครับผม เงินต้นเขาเนี่ย30 ล้านเนี่ยไม่ได้ นี่อยู่แล้วนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับผม ในคลิปที่ผมพยายามที่จะสื่อสารนะครับผม ก็ ผมตกหล่นอะไรตรงไหนไหมเนี่ยนะครับผม เสริมอีกนิดนึงแล้วกันนะครับผม การที่กู้เงินมาซื้อรถได้เงินสดเนี่ยมันมีข้อดีตรงอย่างหนึ่ง บางทีเนี่ยเราเจอวิกฤตอย่างช่วงงานน้อยอย่างเงี้ยนะผมเราเจอช่วงงานน้อยเนี่ย เราก็สามารถที่จะขายทยอยขายรถออกไปได้นะครับผมขายรถออกไปก่อน พองานมันเยอะเราก็ค่อยซื้อรถ มันเป็นรถมือสองเนี่ยแหละ หรือไม่ก็อาจจะไปหา แหล่งซื้อตามเพราะเราขายรถออกไปแล้วเราก็เอาเงินสดมาถือไว้ไงนะครับผมเราก็ใช้รถแค่จำเป็นนะครับผมใช้รถแค่จำเป็นให้มันไปวิ่งงานเพื่อที่จะไปส่งไอเงินต้น30 ล้านนั้นให้ได้ นะผมซึ่งมันรถคันหนึ่งอ่ะมันหาได้อยู่แล้วนะครับผม นี่แหละก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เวลาที่รถบริษัทเขาจอดประมาณ เขามีรถอยู่10คันแล้วเขารถเขาจอดอยู่ประมาณ3คันทำไมเขาถึงไม่เดือดร้อนเลยไม่มีคนขับก็ไม่เป็นไรเพราะเขาคิดคำนวณค่าคน ตอนที่รถเขาจอดอยู่แล้วเขาไม่ได้คิดว่ารถเขาจะต้องวิ่งได้ทั้ง10คันเลย เขาคิดว่ารถ10คันวิ่งได้สัก7คัน8คันเนี่ยเขาก็อยู่ได้แล้วนะครับผมก็จะประมาณนั้น พอช่วงที่มันไม่มีงานเขาก็ขายรถออกไปก็เหลือสัก5คันก็ไม่เป็นไรเราถือเงินสดเอาไว้ พอช่วงที่มีหน้างานเขาก็ไปหารถจากแหล่งการประมูล นะไปไม่เขาไม่ได้ซื้อที่เต็นท์นะครับบางทีเขาอาจจะไปซื้อตามบริษัทรถที่กำลังจะปล่อยรถซื้อมือสองมาก็ไม่เป็นไรนี่ใช่ไหมครับไอตัวที่เราขายไปมันก็เป็นมือสองนะครับผม เขาก็ไปหารถมือสองมาถึงจะไปซื้อมือแรกก็ได้มาวิ่งงานนะครับผมไปซื้อมือแรกมาแล้วพองานน้อยก็เราก็ขายไอ้ส่วนที่มันเป็นรถมือสองเราก็วนเวียนวนลูปอยู่อย่างเงี้ยก็คือเงินก้อนของเขาก็จะวนเวียนวนลูปอยู่อย่างนี้นะครับผม แต่สำหรับเราเนี่ยกว่าจะจบรถหนึ่งคันได้กว่าจะจบ3 4 5ได้เนี่ยโอ้โห นะครับผมเราโดนดอกเบี้ยไปเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า ดอกเบี้ยมันก็แตกต่างกันอีกนะครับผม ไอ้เขาเนี่ยคือได้ดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกส่วนเราได้ดอกเบี้ยแบบคงที่ ลดราคา1 ล้านบาทจากดอกเบี้ยไป500,000นะเราต้องผ่อนรถทั้งหมดเนี่ยคือ1,500,000 บาท นะครับผม ต่อให้เรามีเงินเอาเงินไปโปะมากเท่าไหร่ ไอ้ดอกเบี้ยเนี่ยไอ้เงินที่มันเป็น เงินต้นเนี่ยมันก็ไม่ลดเลย นะผมมันก็ยังคำนวณอยู่ที่เรทอยู่ที่1,500,000 บาทอยู่ดีนะผมแต่ของบริษัทเนี่ยในรูปแบบของบริษัทเนี่ย ถ้าเกิดเขาผ่อนเดือนละ400,000เนี่ยสมมุติว่าเดิมทีเนี่ยเขาผ่อนอยู่เดือนละ200,000เนี่ย แล้วเขาไปผ่อนเดือนละ400,000เนี่ย เงินต้นของเขาลดลงดอกเบี้ยที่มันคิดใหม่ทุกเดือนมันก็จะคิดจากเงินต้นที่เหลืออยู่ นี่คือหน้าตาของดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมเพราะว่า ทำไมผมถึงบอกว่าเถ้าแก่น้อยอย่างพวกเราเนี่ยอย่าง คนที่เข้าไปเล่นในบริษัท เข้าไปเล่นในบริษัทขนส่งเนี่ยทำไมถึงโตยาก นะครับผมทำไมถึงโตยาก นี่แหละค่ะเหตุผล นะครับผมเหตุผลที่มันโตยากมันก็เป็นอย่างนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้ การที่เราจะมีรถหนึ่งคันก็ว่ายากแล้วคันที่สองอาจจะไม่ยาก แต่การที่ยากคือจ่ายดอกเบี้ยและจ่ายลูกน้อง จ่ายค่า maintenance นะครับผม ยิ่งมีรถมากขึ้นเราก็ต้องมีพื้นที่ในการที่จะซ่อมบำรุงรถ นะครับผมอะไรต่ออะไรต่างๆนานามันก็มามากขึ้นยิ่งเราไปเล่นรถมือสองที่ บางคันเราซื้อมาเราเจอสภาพไม่ค่อยดี โหค่าซ่อมบำรุงไปเยอะมากนะครับผม เราจะไปเล่นมือหนึ่งเราก็ โหก็แพงเกินค่างวดก็สูง แล้วก็ต้องมาจ้างลูกน้องอีกนะครับผม พอจ้างลูกน้องเสร็จปุ๊บแล้วเดือนหนึ่งเราวิ่งงาน เวลาที่เราไป ร่วมกับบริษัทก็ โดน ค่านี้อีกนะครับผมค่างานอีกนะครับผมก็คือเปอร์เซ็นต์ค่างาน ไปอีกนะครับผมก็จะโดนตรงนี้ไปอีกนะครับ ก็ตำดิ่งลงไปอีกสิ้นปีมา โดนประกันโดนอะไร มันวนลูปแล้วมันโผล่หัวขึ้นยากอ่ะผมสำหรับผมนะงานขนส่งนะสำหรับประเทศไทยเนี่ยสำหรับธุรกิจขนส่งที่ เราจะ เรามาเส้นทางเนี่ยคือมันถามว่ามันมีโอกาสโตไหมมันมีโอกาสโต แต่ว่าเราจะต้องทำให้มันถูกต้องเลยนะเราจะต้องเข้าในรูปแบบของ บริษัทเลยเราซื้อรถมา1คัน พอเรามีรถ2คันเปิดบริษัทให้เป็นเรื่องเป็นราวเสียภาษีเลยให้มันถูกต้องทำอะไรทุกอย่าง สร้างเครดิตสร้างอะไรให้กับตัวเองนะครับผม แล้วก็พอวันหนึ่งเนี่ยเราก็ลองเอาไปยื่น สินเชื่อเป็นสินเชื่อธุรกิจก็ได้นะครับผมเป็นสินเชื่อแบบของเขาเนี่ยเราลองเลียนแบบเขาดูนะครับผมเราอาจจะไปซื้อรถ อย่างซื้อรถจีนก็ได้นะสมมุติว่าเรากู้เงินมาได้1ล้านบาท เราไปซื้อรถจีนได้ราคารถจีนมันอยู่ที่ 300,000 เนาะ เราก็เอาไปซื้อรถจีนราคา 300,000 เราซื้อได้3คัน1ล้านบาทเราซื้อได้3คันแต่เรา ก็อาจจะโดนค่า maintenance เยอะหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็หาเงินให้เราได้3คันใช่ไหมล่ะดีกว่าเราเอาเงิน1ล้านบาทไปซื้อรถ1คัน แล้วก็มันก็วิ่งงาน ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่า ก็ต้องลองคิดชั่งใจกันดูว่าเราระหว่างเราซื้อรถดีๆ1คันเนี่ย กับเราซื้อรถราคา 300,000 เนี่ยซึ่งซื้อได้3คันเนี่ยนะครับผม มันอันไหนมันคุ้มค่ากว่ากันนะผมก็ลองไปคิดดูนะครับผมถ้าเกิดเราทำรถเราซื้อมาแล้วเนี่ย เราทำให้มันวิ่งงานได้ดีๆเลยเนี่ย3คันถ้ามันวิ่งงานได้พร้อมกัน3คันเนี่ยเท่ากับว่าถ้าเรากำไรเดือนละ 50,000 ต่อคันเนี่ยเท่ากับว่าเดือนละ 300,000 นะเอ้ยเดือนละ 150,000 นะ แต่ถ้าไอ้รถ1คันที่เราไปซื้อมาราคา1ล้านบาทเนี่ย ก็คือวัดดวงเหมือนกันนะวัดดวงว่าเอ้ย มันจะดีหรือไม่ดีแต่ถ้าเราไปซื้อรถราคา 300,000 มาเนี่ยอย่างน้อยเราเตรียมใจไว้แล้วว่าเราจะต้องซ่อมมันแน่นอนเราจะต้องบำรุงมันแน่นอน นะผมก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าเราเอาเงิน1ล้านบาทไปซื้อรถ1คันแล้วมันวิ่งได้1หัวเลยเนี่ย เราวิ่งได้คันเดียวเนี่ยถ้าเกิดมันมีปัญหาอะไรมาเนี่ยคือเราจบเลยนะ ไอ้3หัวเนี่ย3คันเนี่ยเรายัง สมมติว่ามันพังไปคันหนึ่งมันก็ยังเหลือ2พังไป2คันมันก็ยังเหลือ2ไอ้พังไป2คันมันก็ยังเหลือ1นะทุกคนมันก็ยังเหลือ1มันก็ยังพอช่วยนะช่วยเอาตรงนู้นมาตรงนี้ได้มันก็ยังประมาณนี้ได้นะอย่างน้อยเราก็ได้เลียนแบบบริษัทนะเอานะโอเคนะผมก็จะประมาณนี้นะฮะก็ลองคิดกันดูว่าในสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นความจริงหรือเปล่าแล้วก็ ธีรวัฒน์มันพูดจริงไหมนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ ผมตกหล่นตรงไหนอีกเนี่ยนะครับผมจะพูดอะไรแล้วก็ คือจริงๆผมทำคลิปนี้ออกไปผมกลัวคนมาด่าผมเยอะมากเลยว่า ก็แน่นอนแหละต่างคนก็ต่างความคิดนะผมต้องขออภัยเลยนะบางทีผมคือ ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะผมแต่แค่ผมได้รับ การ ที่เขาแชร์ประสบการณ์ให้ผมฟังมันจะเป็นความจริงหรือไม่เป็นความจริงเนี่ยผมก็ไม่ได้ ไม่รู้แต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยทำแบบนี้แล้วมันมีกำไรป่ะมันน่าจะเป็นจริงๆมันน่าจะใช่แบบนี้แหละเขาน่าจะทำอย่างนี้แหละนะผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ ผมก็พูดวกไปวนมาเนาะทุกคนต้องขออภัยด้วยเนาะ ยังไงก็ ไม่รู้ว่าเข้าใจกันหรือเปล่านะทุกคนนะก็จะพยายามพูดให้เข้าใจนะ ทุกคนแต่ว่าผมก็ ไม่ได้เขียนเป็นสคริปต์อะไรมานะก็เลยจะพูดแบบว่าวกไปวนมาหน่อยนึงนะโอเค ก็น่าจะจับใจความกันได้นะก็ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็เดี๋ยวคอมเมนต์อันเข้ามาถามกันมาได้นะทุกคน โทรมาคุยกันได้นะครับผมโทรมาที่เบอร์ผมได้นะครับผมก็ ผมบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องเนี่ย ผมต้องบอกตรงนี้เลยว่าบางทีผมก็พูดตรงนี้ไม่ได้นะผมพูดออกทาง YouTube ไม่ได้บางเรื่อง จริงๆบางเรื่องผมก็ คือมันพูดไม่ได้นะผมมันพูดไม่ได้นะบางทีมันก็อยากพูดแต่ว่ามันพูดไม่ได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดวันหนึ่งมันพูดได้หรือมัน ถ้าผมพูดออกไปแล้วเนี่ยบางที มันไม่ได้เป็นในสิ่งที่ผมคิดเนี่ยบางทีผมอาจจะพูดลึกลงไป เยอะกว่านี้ก็ได้เพราะว่าไอ้สิ่งที่ผมรับรู้มาจาก คนที่เขาแชร์มาเนี่ย มันยังมีอีกหลายอย่างที่ผม รับรู้มาแล้วผมรู้สึกว่า เถ้าแก่น้อยอย่างเราเนี่ยหรือว่าคนทำขนส่งอย่างเราเนี่ยมันสมควรที่จะได้รับรู้นะครับผม ทุกวันเนี่ยเรามีรถหนึ่งคันเราอยู่ใครอยู่มัน เราถ้าเกิดวันหนึ่งเรามารวมตัวกันแล้วก็ทำเป็นบริษัทซึ่งเป็นบริษัทของทุกคนเลยทุกคนมีบริษัททุกคนมีสิทธิ์ที่จะออกเสียงแต่ว่าเรา คนคนหนึ่งอาจจะทำบริษัทที่ผมพูดไม่ได้แต่วันหนึ่งถ้าเกิดเรามารวมกัน10คัน10คนอย่างเงี้ยแล้วเราเดินเข้าจับมือกันเดินเข้าไปที่ธนาคารแล้วไปขอกู้เงินเข้ามาเพื่อที่จะมาจัดตั้งบริษัทแล้วก็ ไปหางานซึ่งเป็นงานของเราเองเนี่ยไม่ต้องผ่านซับไม่ต้องผ่าน บริษัทอื่นนะครับผมไม่ต้องผ่านบริษัท ที่เราไปจ่ายเปอร์เซ็นต์ให้เขาเนี่ยเราไปรับงานจากหน้างานตรงๆมาเลย แล้วเราวิ่งราคาตรงๆไม่ต้องหักเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับผม ก็จะประมาณนั้นผมว่าราคามันก็น่าจะดีกว่าที่เราจะมาโดนบริษัทเขาหักอีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วเราก็ทีนี้เราก็บริหารกันเอง10คนก็เหมือนกับว่าเราถือหุ้นกันอยู่ทุกคนมีการถือหุ้นกันสัดส่วนทุกคนเป็นหนี้พร้อมกัน นะครับผมทุกคนเป็นหนี้เท่ากันหมดอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็จะประมาณนั้นแต่ถ้าเราอยู่ใครอยู่มันอะไรเงี้ย มันก็จะอำนาจการต่อรองใน ในหน้างานหรือว่าราคางานเนี่ยมันก็จะอยู่อย่างนี้แหละนะครับผม ไม่ว่าเขาจะกำหนดทรัพย์เนี่ยต่อให้เขาได้งานออกมาราคา 20,000 จากบริษัทแม่เนี่ยเขาได้ออกมา 20,000 เขามาปล่อยให้เรา 15,000 เราก็ต้องวิ่ง 15,000 ใช่ไหมล่ะใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราไปเข้าไปเอางานเองเนี่ย เราได้ 20,000 เราก็สามารถที่จะหารถดีๆมาวิ่งได้นะครับผมบริหารให้มันดีได้นะครับผม ไม่ใช่ว่าเรา คืออย่างนี้คือมันคิดไปต่อไม่ได้ เราได้ราคางาน 15,000 แล้วมันไปต่อไม่ได้ เราคิดว่าโอ้โห 15,000 ขนาดเราขับเองยังไม่เหลือเลยนะครับผมแล้วเราไม่ต้องพูดถึงว่าต้องเพิ่มรถและก็จ้างคนขับเลยนะครับผมแต่ถ้าวันหนึ่งถ้าเกิดเรารวมตัวกันขึ้นมาได้เนี่ย แล้วถ้าเกิดทำในสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันทำเกิดขึ้นได้จริงๆเนี่ย นะครับผม แล้วเราไปเอางานจากตัวแม่มาแล้วก็เอามาวิ่งงานเองเนี่ยแล้วเราก็บริหารกันเองเนี่ย ซึ่งอาจจะจัดตั้งใครก็ได้มาเป็นหัวหน้าหรือไม่จัดตั้งก็ได้ นะผมก็คือ เราก็บริหารกันเองเนี่ยพอเราก็เก็บเอกสารของใครของมันเอาไว้พอสิ้นเดือนมาเราก็เอาไปคืนเราก็เอาไปให้กับหน้างานเราก็เอาไปให้กับ บริษัทตัวแม่ นะผมพร้อมเพรียงกันเท่าเทียมกันทุกคนมีอะไรก็เดี๋ยวนี้ก็มีไลน์อะไรกันก็เปิดไลน์กลุ่มคุยกัน ไม่ต้องมาเจอหน้ากันเหมือนสมัยก่อนนะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็คลิปนี้โอ้โหว่าจะไม่พูดยาวนะก็ยาวนะครับผมเกือบ30นาทีเลย โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับกดกระดิ่งกันให้ผมหน่อยนะฮะผม ก็ ขอจบคลิปเพียงที่นี้นะครับผม ฝากด้วยนะครับช่องธีรวัชไซโนทักแล้วก็ทางเพจนะครับเพจก็จะชื่อ ธีรวัชไซโนทักไทยแลนด์นะครับผม นะครับผม โอเคก็จะทำเกี่ยวกับรถจีนเป็นหลักนะครับคลิปของผมไปแล้วครับ